วันนี้ชายเล็กทำอะไรเอ่ย ชายเล็กไปให้อาหารปลา ผ่อป๋าเนี่ย มา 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 ต้องเฮะลูก เฮะ มาปล่อยให้ก่ะ เอาเลย ป๋าไปไหนหมดน่ะ ทอกะ
มา
เอาป๋ากะ เอาป๋านี่ ปล่อยเยอะๆ ไง เนี่ย เนี่ย
โอเค นี่
นี่ โอ้ อันนี้ปาชายเล็กมาให้อาหารปลาที่ นะครับ ดูสถานที่เลยนี่ บวกบอน บวกบอน สถานที่นี่ ที่นี่หนองบวกบอนนี่ ครับ มาได้ครับ เชิญได้ FC ว่างๆ ให้อาหารปลา ทำบุญให้อาหารปลาครับ นี่ ชายเล็กนี่ นี่ปลาตัวเยอะๆ ดูนะครับ วันนี้ให้อาหารปลา สวัสดีครับ